วัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาเป็นสูตรที่แอดมินคำนวณนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่งมีห้า มีสี่มีศูนย์ มีเจ็ดแล้วก็สามนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่สี่ กับแปดนะคะ เราก็มาเจาะสี่กันนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่แปดนะคะ สี่หกระวังสี่เก้าไปด้วยนะคะ ส่วนเด่นแปดนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์นะคะ แปดสาม แปดห้า แปดเก้านะคะ มีแปดเก้าก็ต้องมีแปดหกนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะมี สามเก้า สามห้า สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมสามหกนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า นะคะ แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็นสี่แปด แปดสาม แปดห้า สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นสามเก้านะคะ พี่น้องเห็นตัวเลขแอดมินไหมคะ สำหรับท่านใดอยากได้แนวทางธูปนะคะ แอดมินก็มีช่องทางให้นะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้าเนาะดอเด็กนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า